สังเกตการประจำวัน แต่พวกเขากำลังจะค้นพบบางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน จุดแสงเล็กๆที่ไม่สำคัญ แต่การมองดูใกล้ๆบอกว่ามันไม่ใช่ดาวธรรมดา มันคือดาวหางใหม่ดวงหนึ่ง อยู่ห่างมากกว่า เก้าร้อย ล้านกิโลเมตร ออกไปในส่วนลึกของระบบสุริยะ ดาวหางคือก้อนของหินและน้ำแข็งที่ลึกลับ ขนาดเท่าเมือง ปกติอยู่ห่างไกลจากขอบเขตแห่งพวกดาวเคราะห์ แต่บางครั้ง ดาวหางก็เข้าใกล้ดวงอาทิตย์ เมื่อมาใกล้ หางของพวกมันจะใหญ่ขึ้นและสว่างเจิดจ้าทำให้เรามองเห็นมันได้ชัดเจนในยามค่ำคืน สำหรับนักดาราศาสตร์การค้นพบดาวหางใหม่เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น แต่ดาวหางดวงนี้ไม่ธรรมดาครับ มันชื่อ ไอซอน
ดาวหางไอซอนสำคัญมาก เพราะเราเห็นมันครั้งแรกที่ระยะทางไกลถึง หก เอ ยู หรือ หก เท่าของระยะทางจากโลกถึงดวงอาทิตย์
ไอซอนนั้นมันสว่างกว่าดาวหางส่วนใหญ่ จึงมองเห็นได้จากระยะทางที่ไกลกว่ามาก
ไอซอนถูกค้นพบในระยะที่ห่างไกลของระบบสุริยะ หมายความว่า มันเป็นวัตถุที่มีพลังมาก และนั่นทำให้มันน่าสนใจมากตั้งแต่เริ่มแรกเลย
นักดาราศาสตร์หลายคนจัดให้ไอซอนเป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชั่วชีวิต การศึกษามันอาจช่วยตอบคำถามมูลฐานบางข้อ เช่นมันมาจากไหน ประกอบด้วยอะไร และสำคัญที่สุดคือมีผลกระทบต่อดาวเคราะห์โลกอย่างไร ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ได้พยายามอย่างยิ่ง เพื่อที่จะมองดูไอซอนในรายละเอียดที่ไม่เคยทำมาก่อน
เรารวบรวมกองเรือยานอวกาศที่เทคโนโลยีล้ำหน้าที่สุดและใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ โดยจะหันยานเหล่านี้ไปมองดาวหางนั้นตลอดสามเดือนข้างหน้า
และจากโลกมันมีศักยภาพที่จะลุกโผล่บนท้องฟ้าในตอนกลางคืน
ไอซอนอาจเป็นดาวหางที่มองเห็นด้วยตาเปล่า อาจสว่างกว่าจันทร์เต็มดวง
คนพูดถึงดาวหางแห่งศตวรรษหรือแห่งศตวรรษเป็นเวลาที่น่าตื่นเต้นจริงๆเลยล่ะครับ
ปัจจุบัน ทุกคนรอคอยไอซอนด้วยความคาดหวังอย่างแรงกล้า แต่ดาวหางใช่ว่าจะถูกต้อนรับด้วยความยินดีเสมอไป เมื่อย้อนกลับไป สองถึงสามร้อย ปี ปฏิกิริยาจะแตกต่างไปมาก ตลอดประวัติศาสตร์การปรากฏตัวอย่างทันทีทันใดของดาวหางทำให้คนหาที่หลบซ่อน นักดาราศาสตร์อย่างฟรานซิสโก เดียโกมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เข้าใจว่าบรรพบุรุษของเรามองดูท้องฟ้าอย่างไร สมัยก่อน คนรู้ว่าท้องฟ้าเคลื่อนที่แบบมีระเบียบมาก พวกเขาได้คิดค้นปฏิทินและวิธีทำนายการเคลื่อนที่เหล่านี้ของดาวฤกษ์ดาวเคราะห์ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์แต่จู่ๆพวกดาวหางจากที่ไหนก็ไม่รู้ปรากฏขึ้นแล้วก็พุ่งมาอย่างเร็วมากซึ่งขัดกับการเคลื่อนที่ที่มีระเบียบทั้งหมดที่เราทำนายได้มันเลยน่ากลัวมาก แม้แต่นักวิทยาศาสตร์หรือนักดาราศาสตร์ในขณะนั้นยังคิดว่าดาวหางคือสัญลักษณ์ของความหายนะ มีคำกล่าวของนักดาราศาสตร์ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันหกร้อย เมื่อดาวหางหรือดาวที่ลุกโพลงมาปรากฏแก่โลกบ่อยครั้ง เราประกาศอย่างมั่นใจต่อชาวโลกได้ว่า ความเศร้าและความเจ็บปวด พายุร้ายและความปั่นป่วน อากาศที่ปนเปื้อนเชื้อโรคโรคระบาดและความอดอยากทั้งหมดล้วนนำไปสู่ความตายและการทำลายล้างมวลมนุษย์ ซึ่งนั่นน่าประหลาดใจ บรรพบุรุษเราก้าวข้ามความกลัวได้ง่ายๆแต่ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์รู้ว่าดาวหางอาจเป็นภัยคุกคามต่อมนุษยชาติ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบสาม โลกได้รับสิ่งช่วยเตือนความจำที่เด่นชัดว่าเราเปราะบางต่อการถูกชนจากอวกาศมากเพียงใด ก้อนหินขนาดใหญ่มากกว่า สิบห้า เมตรพุ่งตรงมาอย่างโลก ใกล้เมืองเชยบิสของรัสเซีย อุกกาบาตไม่ได้ทำให้ใครบาดเจ็บ ขณะที่มันสลายตัวในบรรยากาศ แต่ไม่กี่นาทีต่อมา คลื่นกระแทกทรงพลังที่มันสร้างขึ้นทำให้หน้าต่างแตกและคนบาดเจ็บนับพันคน
อุกกาบาตที่เชลยาบิสมีขนาดเล็ก แต่ถึงจะเป็นวัตถุขนาดเล็กก็ทำให้เกิดความเสียหาย ได้มากมาย
ไอซอนมีขนาดราว ห้า กิโลเมตร ซึ่งใหญ่กว่าอุกกาบาตที่เชยวิสหลายร้อยเท่า เมื่อสิ่งที่ใหญ่ขนาดนี้พุ่งชนโลก หน้าต่างแตก ยังถือว่าน้อยไป อาจถึงขั้นเกิดการทำลายล้างได้ ผู้เชี่ยวชาญการป้องกันการชนจากดาวหาง แกเรต วิลเลียมส์ที่ศูนย์ดาวเคราะห์ขนาดเล็ก งานของแกเรตคือคำนวณว่าที่ไหนที่ไอซอนจะมุ่งหน้ามา และมันจะมาใกล้โลกแค่ไหน
ศูนย์ดาวเคราะห์ขนาดเล็กคอยติดตามดาวเคราะห์น้อย ดาวหางและก็ดาวเทียมธรรมชาติเอ่อโดยเฉพาะพวกที่มาใกล้เรามาก หรือว่ามาชนเราเราต้องการรู้ว่าการชนนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
แกเรตใช้คอมพิวเตอร์ความเร็วสูงช่วยคำนวณวงโคจรของดาวหาง ไม่กี่วันหลังจากที่ค้นพบมัน ซึ่งการทำงานนั้นเป็นเรื่องยาก
ปัญหาของวัตถุทุกชนิดที่มีการสังเกตการเพียงแค่ชั่วโมงเดียวมันยากมากที่จะหาวงโคจรทั่วไปที่จะมั่นใจว่าเป็นวงโคจรแบบไหน
แกเรตต้องพึ่งนักดาราศาสตร์ทั่วโลกเพื่อหาการสังเกตการณ์ที่มากขึ้นของไอซอน แต่หลังจากคำนวณนานหลายชั่วโมงเขาก็ยังไม่แน่ใจว่าดาวหางดวงนี้จะชนเราหรือไม่
แม้สามวันหลังจากการค้นพบของเราผมอาจจะใส่วงโคจรที่ต่างกันมากกว่าหกร้อยแบบ ให้กับมันนะครับ
มันยากที่จะได้คำตอบที่แม่นยำ ที่น่าตกใจนั้นคือบางวงโคจรนำไอซอนมาใกล้จนอาจอันตรายต่อโลก แต่แกเรตมีแผนสุดท้ายที่หวังว่าจะช่วยปรับการคำนวณของเขาอย่างละเอียด
เรามองไปยังอดีตได้เราอาจจะได้การสังเกตการณ์จากนักสังเกตการณ์ผู้ที่ไม่รู้เลยว่าเขามีวัตถุที่น่าสนใจ
คอมพิวเตอร์เก็บรักษาบัญชีย้อนหลังของวัตถุท้องฟ้าหลายพันดวง เป็นไปได้ที่ไอซอนอาจเคยถูกเห็นมาและถูกบันทึกไว้แล้ว นี่อาจเป็นความก้าวหน้าที่แกเรตตามหาอยู่
เราใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยเปรียบเทียบวงโคจร หกร้อย แบบกับการสังเกตการณ์ที่ไม่ระบุทั้งหมด พยายามหาว่าการสังเกตการณ์นี้เข้าได้กับวงโคจรนี้หรือไม่
แกเรตโชคดี ดาวหางไอซอนถูกบันทึกไว้แล้วถึงสองครั้ง ตอนนี้เขาจึงทำให้แคบลงได้ จาก หกร้อยวงโคจรให้เหลือเพียงหนึ่ง
หนึ่งในวงโคจรไอซอนนั้นจะจับคู่ได้กับสองวงโคจรของการสังเกตการณ์ที่ไม่ได้ระบุ และนั่นเป็นวงโคจรที่น่าสนใจมาก
การคำนวณของแกเรตทำให้รู้ว่าวงโคจรของไอซอนทำให้มันอยู่ห่างไปเกือบ หกสิบห้า ล้านกิโลเมตรจากโลก เราจึงยังปลอดภัยจากอาร์มาเกดดอนในครั้งนี้ครับ แต่ไอซอนอาจมุ่งหน้าสู่การทำลายล้างตัวเอง วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันสิบสาม มันจะพุ่งผ่านหนึ่งในสภาพแวดล้อมที่อันตรายที่สุดในระบบสุริยะ นั่นคือดวงอาทิตย์ การนับถอยหลังสู่การเผชิญหน้าแบบเฉียดดวงอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว ดาวหางไอซอนกำลังพุ่งปักหัวเข้าหาดวงอาทิตย์ สำหรับนักดาราศาสตร์อย่างคาร์ล แบททัมส์วงโคจรที่คำนวณขึ้นใหม่ของมันเป็นกุญแจสู่ความเข้าใจว่าอนาคตของดาวหางจะเป็นอย่างไร
วงโคจรที่ทำนายไว้ของไอซอนแปลว่ามันเป็นดาวหางประเภทเฉียดดวงอาทิตย์และจากชื่อของมันบอกไว้ว่าหมายความว่าก้อนของหินและน้ำแข็งนี้จะพุ่งผ่านบรรยากาศของดวงอาทิตย์และนั่นเกือบจะเฉียดพื้นผิวของดวงอาทิตย์เลย
ไอซอนจะถลายไปใกล้พื้นผิวดวงอาทิตย์อย่างน่าเหลือเชื่อ
และแน่นอนว่าผลที่ตามมานั้นที่น่าสนใจมากและน่าตื่นเต้นมากด้วย
ข้อแรกคือมีความร้อนที่เผาผลาญของดวงอาทิตย์
ดาวหางจะต้องโดนรังสีดวงอาทิตย์ในปริมาณมากทีเดียว
และยังมีแรงดึงโน้มถ่วงที่มหาศาลของมัน
เมื่อบางสิ่งอย่างดาวหางอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มาก มันจะยาวขึ้นและจะยืดออก
สุดท้ายมันจะเดินทางด้วยอัตราเร็วที่สูงมาก จนสามารถบินจากนิวยอร์กสู่ แอล เอ ภายใน ยี่สิบ วินาที
เรามีสภาพแวดล้อมที่สุดขั้วที่ลูกโบน้ำแข็งขนาดเล็กแบบบาง จะต้องบินผ่านไป
การเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากเกินไป อาจทำลายไอซอนได้ แต่มันอาจให้ภาพที่สวยงามด้วย หากมองจากโลก ไอซอนอาจปรากฏราวกับว่าเป็นดาวหางแห่งศตวรรษบนท้องฟ้าของเรา มกราคมปี สองพันสิบสาม ไอซอนอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ราว แปดร้อย ล้านกิโลเมตร นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่ามันเผชิญหน้าอยู่ระยะใกล้มากๆ แต่นักดาราศาสตร์อย่างแครีลิส วงโคจรของไอซอนช่วยตอบคำถามข้อหนึ่งว่า ดาวหางมาจากไหน
ข้างหน้าผมคือแบบจำลองของระบบสุริยะและจะเห็นดาวหางที่รู้จักหลายพันดวงถ้าดูที่ดาวหางส่วนใหญ่แล้วจะเดินทางอยู่ในระนาบของระบบสุริยะ เคลื่อนที่แบบเดียวกับที่ดาวเคราะห์ทำรอบดวงอาทิตย์เกือบเหมือนร่องในแผ่นเสียง แต่ไอซอนไม่เหมือนดาวหางพวกนั้นไอซอนมาจากวงโคจรที่แตกต่างมากไม่ใช่ระนาบเดียวกับระบบสุริยะมันมาจากทางเหนือที่ไกลมากทำมุมแหลมลึกมากกับระนาบแบนของระบบสุริยะจึงรู้ว่าไอซอนเป็นชนิดที่ต่างจากดาวหาง
วงโคจรบอกว่ามันมีเส้นทางที่เป็นหนึ่งเดียว ดาวหางบางดวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ในเส้นทางเดิมเสมอ แต่ไอซอนจะเวียงผ่านมาเพียงครั้งเดียวก่อนที่จะหันหัวออกไปอย่างไม่กลับมาอีก
ได้เห็นว่าที่ไหนที่ดาวหางพวกนี้จากมาเราต้องถอยหลังไปไกลและต้องมองภาพรวมของระบบสุริยะไอซอนมาจากที่ที่ห่างไกลมากๆมากถึงสิบถึงร้อยถึงพันเท่าขยายออกไปครึ่งทางที่จะไปถึงดาวฤกษ์ดวงถัดไปซึ่งเรียกว่าเมฆออสทรงกลมยักษ์ของกลุ่มดาวหางที่ขยายออกไปครึ่งทางที่จะไปยังดาวฤกษ์ดวงถัดไป
เชื่อกันว่าเมฆออสมีดาวหางอยู่สองล้านล้านดวง แต่ดาวหางแบบไอซอนมาจากไหน นักดาราศาสตร์อย่างเอมี่เมเซอร์คิดว่าคำตอบอยู่กับการก่อกำเนิดของเหล่าดาวเคราะห์
เมื่อระบบสุริยะก่อกำเนิดขึ้นครั้งแรกราว สี่พันห้าร้อย ล้านปีก่อน มันเริ่มจากเมฆของฝุ่นและแก๊สที่ยุบตัวลงเป็นดิสก์ และพูดง่ายๆก็เหมือนกับน้ำตาลนี้แหละค่ะ เป็นเม็ดเล็กๆของฝุ่นทั้งหมดที่วนไปทั่วระบบสุริยะที่แผ่ไปเป็นรูปดิสก์รอบดวงอาทิตย์ที่กำลังก่อกำเนิด ซึ่งสมมุติว่าอยู่ที่ตรงกลางโต๊ะนี้ และตอนนี้อิทธิพลจากความโน้มถ่วงทำให้บางส่วนของฝุ่นเม็ดเล็กๆเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนเล็กๆแบบที่เห็นอยู่ตรงนี้ ซึ่งก้อนที่ใหญ่กว่าก็จะรวมตัวก่อกำเนิดเป็นพวกดาวเคราะห์
ส่วนใหญ่ก้อนเหล่านี้ชนกัน แต่บางก้อนกระเด็นออกไปไกลเพื่อก่อกำเนิดเป็นเมฆออส
และพวกนี้ชนกันรุนแรงไปถึงส่วนนอกของระบบสุริยะ ซึ่งจะอยู่ในสภาพที่เย็นจัดของอวกาศส่วนนอก บางครั้งนานหลายพันล้านปี และหนึ่งในก้อนพวกนั้นก็คือดาวหางไอซอน
นี่คือการค้นพบที่น่าพิศวง ไอซอนเป็นก้อนของหินและน้ำแข็งที่บริสุทธิ์ซึ่งหลงเหลือจากการก่อกำเนิดของระบบสุริยะ และที่อยู่ในแคปซูลเวลานี้ เป็นร่องรอยบอกว่าดาวเคราะห์มีวิวัฒนาการอย่างไร ไอซอนกำลังเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ด้วยอัตราเร็วที่เพิ่มขึ้นทุกทีโดยถูกดึงด้วยความโน้มถ่วงมหาศาลของมัน นักดาราศาสตร์เรียนรู้ว่ามันคือสิ่งที่หลงเหลือจากการก่อกำเนิดของพวกดาวเคราะห์ แต่อะไรเหวี่ยงให้มันตีลังกาเข้ามาจากขอบที่แท้ของระบบสุริยะ
ถ้าเราจะถอยออกมาจากเมฆออสที่อยู่รอบดวงอาทิตย์จะเห็นว่าระบบสุริยะเป็นที่อยู่ของดาวฤกษ์หนึ่งในหลายแสนล้านดวงที่ประกอบกันเป็นระบบขนาดยักษ์ที่เรียกว่าทางช้างเผือก
กาแล็กซี่ไม่อยู่นิ่ง มันหมุนรอบตัวเอง มาตลอดหลายล้านปี
ถ้าเราเร่งเวลาและมองดูกังหันยักษ์ที่เรียกว่าทางช้างเผือกเรารู้ว่าดาวฤกษ์ทั้งหมดหมุนรอบศูนย์กลางเดียวกันเหมือนพวกดาวเคราะห์ของเราที่หมุนรอบดวงอาทิตย์และก็มีบ้างบางครั้งทางช้างเผือกนี้กำลังหมุนเราจะผ่านดาวฤกษ์ดวงหนึ่งและดาวฤกษ์ดวงนี้ก็มาใกล้มากจนอาจรบกวนดาวหางพวกนี้ในเมฆออด
ข้อสรุปที่เหนือธรรมดาก็คือ ความโน้มถ่วงของดาวฤกษ์อีกดวงได้ผลักดันไอซอนให้หลุดออกจากเมฆออส
หลายล้านปีก่อนใกล้กับรุ่งอรุณแห่งมนุษย์ไอซอนถูกรบกวนด้วยดาวฤกษ์ที่ผ่านมาและเริ่มตกสู่ระบบสุริยะชั้นไปยังดวงอาทิตย์จนตอนนี้ได้เห็นมัน
มันเป็นความคิดที่เหลือเชื่อ ที่เราสามารถเป็นพยานในขั้นตอนสุดท้ายของการเดินทางเข้ามาภายในของไอซอน การเดินทางที่เริ่มต้น เมื่อมนุษย์กลุ่มแรกเริ่มเดินอยู่บนโลก วันที่ สิบ เมษายน ปี สองพันสิบสาม ดาวหางไอซอนเข้ามาใกล้มากขึ้น ตอนนี้มันอยู่ภายในวงโคจรของดาวพฤหัสบดี มันใกล้พอที่บอนนี่ไมคีและทีมงานที่สถาบันวิทยาศาสตร์กล้องโทรทัศน์อวกาศจะจับภาพในรายละเอียดได้โดยใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลที่โคจรอยู่เหนือโลก
ฮับเบิลออกแบบมาเพื่อดูวัตถุเล็กๆที่ห่างไกลสลัวๆและนั่นเป็นสิ่งที่เหมาะกับไอซอนมากมันเป็นก้อนน้ำแข็งขนาดเล็กที่อยู่ข้างนอกนั้นในส่วนไกลของระบบสุริยะ
ภาพเหล่านี้ของไอซอนเปิดเผยบางสิ่งที่น่าสนใจ
สิ่งที่มองเห็นจากฮับเบิลคือไอซอนกำลังพัฒนาโคมาและนั่นเป็นชั้นขนาดใหญ่คล้ายบรรยากาศรอบนิวเคลียสของดาวหางมันเต็มไปด้วยแก๊สและพวกมันเกรี้ยวกราดเหมือนพายุหิมะรอบๆนิวเคลียส
ไอซอนคือเมฆที่ระเบิดของแก๊สในกระบวนการที่ชื่อว่าการระเหิด
ฉันจะแสดงให้ดูว่านั่นทำงานยังไงโดยใช้น้ำแข็งแห้งและน้ำค่ะ นี่เป็นน้ำแข็งแห้งในชาม ขอใส่ถุงมือเพื่อความปลอดภัยก่อนนะคะ ใส่แบบนี้ค่ะ แล้วก็หยิบก้อนเล็กๆของน้ำแข็งแห้ง หย่อนมันลงไปในน้ำ
เมื่อน้ำแข็งแห้งกระทบน้ำที่อุ่นกว่า ก็เกิดปฏิกิริยาเคมี น้ำแข็งเปลี่ยนจากของแข็งไปเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์โดยตรง ทำให้เกิดเสียงฟู่อย่างแรง ดาวหางไอซอนที่น่าพิศวงก็เกิดปฏิกิริยาแบบเดียวกันนี้
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับดาวหางเมื่อพวกมันเข้ามาในระบบสุริยะชั้นในและอุ่นขึ้น เมื่อพวกมันเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ของแข็งทั้งหมดเริ่มระเหิดและก่อกำเนิดเป็นโคมา
เมื่อน้ำแข็งแห้งร้อนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การเกิดเสียงฟู่ยิ่งมากขึ้น
จะเห็นว่าก้อนน้ำแข็งตอนนี้เริ่มหมุนรอบตัวเอง และนั่นเป็นเพราะมีแก๊สพุ่งออกมาทุกทิศทาง
แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับไอซอนคือแก๊สที่ปล่อยออกมาจากนิวเคลียสน้ำแข็งของมันมีมากแค่ไหน
ฮับเบิลแสดงภาพโคมาทั้งมวลที่มีขนาดใหญ่เท่ากับสหรัฐอเมริกา แต่ถ้าเอาโคมาทั้งหมดออกไปก็จะเห็นว่านิวเคลียสนั้นเล็กราวๆแมนฮัตตัน นั่นบอกเราว่าดาวหางนี้กำลังแสดงความรุนแรงมาก
แม้แต่ในอวกาศส่วนลึกที่เย็นจัด ไอซอนก็ทำปฏิกิริยารุนแรงกับความร้อนของดวงอาทิตย์ แต่ดาวหางส่วนใหญ่ที่อยู่ออกมาที่นี้นั้นไม่มีพลัง
ถ้าดาวหางไอซอนในตำแหน่งนี้สร้างโคมาขนาดมหึมาออกมาจากนิวเคลียสที่เล็กมากได้ นี่เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับอนาคตของมันหวังว่ามันจะสว่างมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ